สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับตอบและอาจารย์ชัญญาเป็นประจำเช่นเคยในรายการ Who's ใครกำหนดครับ
ผู้ใครกำหนดค่ะดวงชะตาฟ้าลิขิตแต่ชีวิตคุณกำหนดเองกับชัญญาซีทรูนะคะ มองทะลุปุโปร่งถึงปัญหาและพร้อมที่จะแก้ไขให้กับปัญหาชีวิตคุณค่ะ
แน่นอนนะครับรายการของเรานะครับก็มาเจอคุณผู้ชมเป็นประจำทุกวันพุธพฤหัสเลยบ่าย2ถึงบ่าย3โมงนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องความรักการเงินการงานนะครับโทรมารายการเรานะฮะแก้ปัญหาได้ทุกอย่างนะครับและสามารถรับชมรายการของเราได้ทางช่อง
ค่ะ ค่ะ
MB Channel นะครับรวมถึงทางอินเทอร์เน็ต www.mbchannel.net ด้วยนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้นะฮะเนื่องจากเมื่อวานก็เป็นวันแรกนะครับของสงกรานต์นะฮะหลายๆพื้นที่นั้นเริ่มเล่นน้ำกันแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อีกหนึ่งอย่าง
โอ้โหชุ่มฉ่ำกันเลย
ถูกอีกหนึ่งอย่างที่ต้องระมัดระวังแล้วก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะฮะนั่นก็คืออุบัติเหตุรวมถึงภัยที่จะเกิดขึ้นในช่วงสงกรานต์
ใช่ค่ะชัญญาอยากจะแนะนำนะคะว่าสำหรับแอลกอฮอล์ช่วงนี้
อืม ครับ อืม
งดเลยนะคะหรือว่าจำเป็นที่ต้องดื่ม
ครับ
ขอให้ดื่มในที่ที่ไม่ต้องเคลื่อนที่เคลื่อนไหวหรือว่าขับรถใช่นะคะแล้วที่สำคัญเวลาจะเดินทางไปไหนๆเนี่ยเช็คตัวอาจจะพร้อมแต่เครื่องยนต์พร้อมหรือเปล่าอันนี้ต้องดู
อยู่กับบ้าน ครับ อืม อ่า ถูกต้อง
เช็คเรื่องเครื่องสภาพแล้วก็ล้อรถด้วยนะคะเพราะว่าคนที่ไปกับคุณไม่ใช่มีคุณเพียงคนเดียวยังมีคนที่คุณรักแล้วก็รักคุณอยู่ด้วยค่ะ
ครับ อืม ถูกต้องนะครับเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยใครนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาชีวิตนะครับสามารถที่จะมาดูดวงกับอาจารย์ชัญญาได้นะครับที่
ค่ะ
0885037045 แล้วก็ 0885037046 นะครับและถ้าเกิดใครนะครับที่อยากจะไปเที่ยวแบบปลอดภัยให้อินแล้วก็ปลอดภัยแบบไม่ต้องเจอภัยอะไรนะครับสมัคร
ค่ะ อืม ค่ะ
More and Better Card ดีกว่านะครับเพราะว่าจะได้กรมธรรม์คุ้มครองชีวิตถึง 100,000 บาทเลยเราจะมาดูกันดีกว่านะครับนอกเหนือจากกรมธรรม์ที่ให้ 100,000 บาทแล้ว More and Better Card ให้อะไรคุณอีกครับ
ค่ะ
สิทธิพิเศษเหนือใครที่ MB Channel กับบัตรสมาชิก More and Better สินค้าดีมีคะแนน เป็นการคืนกำไรให้กับผู้ชม เพียงท่านผู้ชมสมัครสมาชิก More and Better ในราคาเพียง 299 บาทต่อปี ท่านจะได้รับสิทธิพิเศษมากมายดังนี้ วงเงินประกันอุบัติเหตุจากมิตรแท้ประกันภัยมูลค่า 100,000 บาท คุ้มครองการเสียชีวิตเนื่องจากอุบัติเหตุทุกกรณี และคุ้มครองกรณีทุพพลภาพ 50,000 บาท ดูรายละเอียดกรมธรรม์ได้ที่ www.mitthae.com อีกทางท่านจะได้รับส่วนลดพิเศษจากสถานที่ที่เข้าร่วมในโครงการ อาทิ โรงแรม รีสอร์ท สปา และร้านอาหารชั้นนำที่มีโลโก้ MB Channel รวมไปถึงจะได้รับการสะสมคะแนนในแต่ละครั้งจากการซื้อสินค้าที่เข้าร่วมโครงการ และได้รับหมายเลขนำโชคในการสั่งซื้อสินค้า เพื่อลุ้นรับของรางวัลประจำสัปดาห์ สมัครด่วนวันนี้รับของที่ระลึกจากทาง MB Channel ทันที สิทธิพิเศษเหนือใครแบบนี้มีที่นี่ที่เดียว ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.mbchannel.net หรือโทร 02751 4800
โอ้โห เป็นไงบ้างคะ คุ้มสุดๆค่ะ เพียงแค่ 299 บาทเท่านั้นค่ะ
ครับนอกเหนือจากกรมธรรม์คุ้มครองชีวิตที่จะได้รับ 100,000 บาทจากมิตรแท้ประกันภัยแล้วนะครับคุณสามารถจะซื้อผลิตภัณฑ์จากชัญญาซีเครตนะครับทุ่กผลิตภัณฑ์ในราคาที่พิเศษด้วยที่สำคัญใครที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวต่างจังหวัดหรือชอบซื้อของซื้อหนังสือนะครับบัตร
ค่ะ ใช ค่ะ
More and Better Card สามารถทำให้คุณนั้นประหยัดค่าใช้จ่ายได้ด้วยเช่นกันนะครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับวันนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นอีกหนึ่งวันนะฮะยังอยู่ในช่วงควันหลงสงกรานต์
อืม
หลายๆคนก็ชอบออกไปเที่ยวนะครับแล้วก็มีเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดคาดฝันขึ้นแน่นอนช่วงนี้เนี่ยอยู่ในหนึ่งเป็นวันที่2แล้วของ7วันอันตราย
ค่ะ ใช่ค่ะ 7 วันอันตรายนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ
ครับ ไม่ใช่แค่เฉพาะการขับยวดยานพาหนะนะครับรวมถึงการภัยต่างๆนะครับยิ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยยิ่งน่ากลัวนะฮะเพราะว่าหนึ่งเนี่ยก็คือผู้หญิงดูแลตัวเองไม่ได้
นี่จะบอกเลยค่ะใส่ชุดใส่เสื้อนี่
ครับ
กรุณาอย่าใส่เสื้อสีขาวนะคะ เพราะว่าจะออกซีทรูเวลาโดนน้ำนี่
ไม่ใช่ชัญญาซีทรูนะอย่างนั้น
<laughs> อันนี้ไม่ใช่ชัญญาซีทรูแต่ชัญญาซีทรูขอแนะนำนะคะน้องๆว่าขอให้ใส่เสื้อที่มันมิดชิด
ครับ
หรือว่าเป็นสีออกสีคล้ำๆสีดำเนี่ยจะปลอดภัยสุด
ครับ แนะนำจากผู้ชายอย่างท็อปนะครับใส่คอกระเช้าผ้าถุงดีที่สุดนะฮะ safe มาก
อันนั้น คุณยายแล้วค่ะ
ไม่ก็ผูกเนี่ยฮะผ้าถุงถึงอกเลย
อ๋อ
นะครับแล้วก็คอกระเช้าทับคุณจะดูดีมากนะครับหลายๆที่นะฮะท็อปเห็นเนื่องจากท็อปก็เป็นพี่ชายที่มีน้องสาวนะครับเวลาเห็นน้องผู้หญิงท็อปจะบอกตรงเลยนะเวลาใส่เสื้ออะไรบางๆเงี้ยไม่น่ารักนะครับแล้วคิดดูนะคนที่เอาน้องเป็นแฟนเนี่ยจะต้องคิดมากแน่ๆเพราะว่าหนึ่งก็คือเนี่ยโอ้โหนี่ขนาดออกมาเล่นน้ำนะยังแต่งบางขนาดนี้แล้วถ้าเป็นแฟนฉันจะขนาดไหนนะครับฉะนั้นเนี่ยเรามาร่วมแชร์กันดีกว่านะครับว่าไปเที่ยวที่ไหนดีที่จะเที่ยวสงกรานต์แล้วสนุก
ค่ะ ใช่ค่ะ คิดหนักเลย นะ ค่ะ ค่ะ ในทุกๆปีเนี่ยจะเห็นข่าวตามหนังสือพิมพ์ว่าจะมีโคโยตี้แต่งตัวจะบอกให้นะคะว่าคุณอาจจะดูโดดเด่นในสายตาหลายๆหลายๆคนเพียงแค่แวบเดียวหรือแค่วินาที
ครับ ครับ ครับ
นั้นแต่หลังจากนั้นนะคะคุณจะถูกมองลักษณะว่า ไม่ควร
ไม่มีเกียรติ
ไม่มีเกียรติแน่ๆและดูไม่เหมาะสมนะคะก็ยังไงก็ลดหน่อยละกันนะคะเพราะว่าคุณค่าของผู้หญิงเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่าจะต้องแต่งโป๊โป๊ต้องมาเต้นยั่วยวนไม่ใช่เลยนะคะอยู่ที่ความดีและมารยาท
ครับ อ่ะ ลดหน่อย ครับ ถูกต้องนะครับเอาละครับและสามารถนะครับมาร่วมสนุกกับ
ค่ะ
SMS ของเรานะฮะพร้อมรับของรางวัลของเรานี่เลยครับกระเป๋าจาก
นี่เลยค่ะ
MB Channel เป็น Limited Edition นะครับ SMS ของเราที่
ค่ะ
4642613 นะครับร่วมแชร์กันดีกว่าว่าสงกรานต์นี้เที่ยวที่ไหนมันที่สุดนะครับยังเหลือเวลาอีกตั้งหลายวันแชร์กันหน่อยสำหรับคนที่ไม่มีแผนที่จะไปเที่ยวนะ
ใช่ค่ะบางคนได้ดูทางรายการ MB Channel ของเราเนี่ยจะได้อ๋อเดี๋ยววันนี้จะไปเที่ยวไหนเที่ยวไหนนะคะเป็นการ
ครับ
เรียกว่ากระจายข่าวกันว่าที่ไหนมีที่น่าสนใจน่าเที่ยวบ้างและที่ชัญญาถืออยู่ตรงนี้
ถูกต้อง นี่เลยครับอะไรฮะอาจารย์ฮะ
ค่ะเป็นกระเป๋านะคะ More Better นะคะเพียงแค่สมัครนะคะหรือ
ครับ
SMS เข้ามาคุณได้รับฟรีเลยนะคะไม่มีขายที่ไหนนะคะและที่สำคัญเท่สุดๆเลยค่ะใส่ของ
ถูกต้อง แข็งแรงด้วยนะฮะ
จุมากๆเลยนะคะยิ่งช่วงนี้วันสงกรานต์นะคะเวลาที่จะไปไหนมาไหนบางคนถือกระเป๋าหนังเนี่ยเสี่ยงนะคะแล้วก็หนังอาจจะเสียได้อันนี้เป็นผ้าร่มนะคะ
ครับ ครับผม กันน้ำด้วยนะครับ
ก็ กันน้ำออก
กันน้ำออกกันน้ำเข้ากันหมดนะฮะอ่ะฉะนั้นอยากได้อย่ารอช้านะครับ
ค่ะ
SMS มาร่วมสนุกกับเราพร้อมทั้งยังจะแชร์เรื่องการระมัดระวังเรื่องถึงเรื่องที่อยากจะเตือนในช่วง7วันอันตรายนี้ด้วยนะครับที่ SMS ของเรานะ
ค่ะ
4 2 6 1 3 นะครับ ส่วนช่วงหน้านะครับที่ 088 503 7045 และ 088 503 7046 ใครมีปัญหาอะไรเตรียมมาเช็คอินเช็คดวง เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เจอกันช่วงหน้าเช็คอินเช็คดวงครับ
ค่ะ